หายกันไปนานมากนะครับกับไอ้ เกมหยุดภาพเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กันในรายการ เกมหยุดภาพนะฮะซึ่ง จริงๆมันก็ไม่ได้มีชื่อรายการนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมหยุดภาพกันนะครับผมนี่กูพูดเกมหยุดภาพกี่รอบแล้วเนี่ยก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเกมหยุดภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักอันหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออแล้วเราต้องหยุดให้มันตรงจังหวะเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยปั๊บเนี่ยเออไอ้ที่มันเป็นจอแดงอ่ะเออเราต้องกดให้ทันสู้นี้เนี่ยก็เว็บเดิมเลยนะฮะเว็บ floobee นะครับผมใครที่อยากไปหาเกมหยุดภาพสนุกสนุกเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับก็กติกาในวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมเล่นสิบเกมนะฮะแต่ละเกมเล่นได้ห้าครั้งนะครับผมถ้าหยุดไม่ตรงภายในห้าครั้งเนี่ย ก็คือแพ้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องชนะอย่างน้อยห้าเกมขึ้นไปก็ถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยนะฮะ ผมต้องโดนทำโทษคือเอาอะไรที่มันอยู่บนหน้ากูใช่ไหมเออแบบเอาแป้งเอาแต่งหน้าหรืออะไรก็ได้แต่กูว่าแป้งเนี่ยน่าจะโอเคสุดซึ่งผมว่าถ้าผมแพ้จริงๆผมคงจะทาแป้งแบบหน้าขาวมาเลยอยู่ในคลิปหวัดดีโซเชียลหวัดดีสัตว์โลกหวัดดีรวมมิตรอะไรพวกนั้นน่ะก็เราเคยทำไอเกมหยุดภาพเนี่ยรอบนึงแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปดูไปดูได้นะครับผมคลิปนั้นที่ผมบอกเลยว่าผมมาโคตรโหดอ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อ่านี่โอ้โหมาเป็นดราก้อนบอลเลยนะฮะโกคูกับคุริลินกูอ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันก็ง่ายๆเลยนะเนี่ยคือมันก็ผ่านแว็บไปเลยป่ะโอเคนะมานะเริ่มนะ ปั๊บ รอบเดียวผ่านโอ้โหสุดยอดโอ้โหเกมแรกผ่านไปก็เอ่อชนะแล้วนะฮะรอดแน่เลยวันนี้ อ่านี่โอ้โหเอเลี่ยนที่ผายนะฮะกูนึกว่าแอเรียห้าสิบเอ็ดนะครับผมอ่าซึ่งจังหวะเขาปั๊บปั๊บ ปั๊บเอ้ย มันจะมีอันนึงที่มันไม่ตรงนี่หว่าเอออันเมื่อกี้มันจะไม่ตรงเว้ยเนี่ยอันเมื่อกี้ดูเหมือนจะไม่ตรงอันที่สองน่าจะตรงโอเคนะมา ปั๊บเอ้าตรงอีกแล้วเฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ คือนี่กูตั้งใจเล่นเกินไปเปล่าวะเนี่ยคือแม่งมันหยุดได้ตลอดเลยครับเพื่อนๆอ่ะต่อมานะฮะเป็นทอมนะครับผมโอ้เขาเหมือนจะเล่นกับน้องหมานะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวนะจังหวะเขาจะยังไง โอ้โหมัน มัน ปึ๊ดเดียวจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยกูว่าอันนี้แม่งยากว่ะเอาได้นะ ปั๊บเอ้าไอ้เหี้ยกูได้อีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนๆครับที่ผมไม่ได้โกงนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็กดให้ดูจ่าๆอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันง่ายกูว่าอันนี้แม่งยากแล้วนะคือมันแบบปั๊บเดียวจริงๆอ่ะเฮ้ยแต่แม่งผ่านอ่ะเฮ้ยที่ผมเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจดก่อนนะนี่เกมที่สามแล้วใช่ไหมเฮ้ยเราต้องหาอันยากๆแล้วฮะคือเขามีหลายอันมากนะฮะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้นี่นี่นี่น้องหมา โอ้ไม่เอาอ่ะอันนี้มันดูง่ายไปอ่ะ อ่าคราวนี้กูมาป๊อปอายบ้างโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ผักขมหรือกัญชาเนี่ยถามจริงผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตศึกษา pattern มันก่อนนะมันจะหมุนฟึบฟึบเฮ้ยเหี้ยแม่งแล้วไอ้เหี้ยแม่งยากอ่ะกูพูดตรงๆเลยไอ้เหี้ยใครจะไปหยุดได้วะอ่ามานะปึ๊บ ฮัทเชิบอ่าหนึ่งรอบไม่ได้นะโอเคฮัทเชิบสองไม่ เชี่ยมันยากอ่ะผมไม่รู้ pattern มันเลยอ่ะ ป๊อปสามโอ้โหไม่ได้อีกแล้วเอามาใหม่ใหม่ใหม่ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่วินะโอเคนะหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บอ้าวรอบสี่เฮียทำไมมันยากจังวะมารอบสุดท้าย ฮัจเจอโมไม่ทันอีกแล้วโอเครอบนี้ผมแพ้นะครับผมโอเคมาตอนนี้เนี่ยสรุปคะแนนนะครับผมชนะไปสามครั้งนะครับแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับผมเหลืออีกหกเกมฮะมาลุ้นกันชื่อแม่งยากแม่งยากจริงใครทำได้ที่กูกราบงามๆเลย อ่ามาคราวนี้เรามานารูโตะกันบ้างนะฮะอุ้ยมันมีความแบบยึบยับยึบแอบเนี่ยมันมีอันหลอกด้วยไอ้ศาสตร์มีอันหลอกด้วยโอเคมา ปึ๊บเข้าปึ๊บหลอกปึ๊บเข้าโอเคมามาผมว่าอันนี้ไม่ยาก มานะมานะ ปึ๊บหลอกปึ๊บเข้า พลาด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 โอ้โหเราครั้งเดียวได้จนเราแบบว่าเผลอตัวหรือเปล่าเนี่ยเราได้ใจกันไปหรือเปล่าเนี่ย ปั๊บนี่ไง นี่ไงไม่ต้องพูดเยอะแหมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เก่งเกินนะฮะอะไรแบบนี้มันหยุดผมไม่ได้หรอกอันนี้เกมที่ห้านะครับตอนนี้เนี่ยสรุปคะแนนกันหน่อยนะครับเราชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่งอีกเกมเดียวกูก็รอดแล้วอ่ะเอาจริงนะ คือแบบว่าชิลมากนะฮะอันต่อมาเป็น Iron Man Family นะครับผมซึ่ง อู้มัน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 เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยฮะโอเคนะโอเคนะปึ๊บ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 เอ้าทำไมมันไม่หยุดไอ้เหี้ยกูคลิกไม่โดน เอาไว้ไว้ไว้ปึ๊บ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 หนึ่งรอบผ่านไป ปึ๊บสองรอบโอ้โหขาวสะอาดเลยอย่างงี้นับให้กูได้ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันยากด้วยการที่จะไม่เหลืออะไรอยู่ในนี้เลยเนี่ยปั๊บสามโอ้โหไม่ได้อีกแล้วเว้ยปั๊บสี่ไอ้เหี้ยกูหยุดได้ที่เดิมอีกแล้วเนี่ยมารอบสุดท้ายครับไอ้เหี้ยผมว่านี่มันต้องใช้ความรู้สึกเลยอะแม่งมันอ่าน pattern ยากมากเพราะว่าไอ้ห่าแม่งมึนหัว ปั๊บนี่ไงไม่ได้พอหกเกมชนะสี่แพ้สองกูเริ่มหวั่นๆแล้วเนี่ย อ่าคราวนี้เป็นทอมแอนเจอรี่วัยแก่นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเห็นเป็นเจอรี่สองตัวเลยวะเหี้ยกูไม่เห็นทอมอะมันมันมีอันหลอกด้วยนะถ้าสังเกตดีๆอะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ กูรอดตายแล้วโอ้เห็นป่ะครับคือถ้าเราอ่าน pattern มันออกเนี่ยแล้วเราแบบ ปักเดียวเนี่ย ไอ้ปักแรกนี่แหละคือความแบบมั่นใจทั้งหมดของเรามันอยู่ในนั้นเว้ยส่วนตอนนี้นะฮะเกมที่เจ็ดนะฮะชนะห้าแพ้สองนะครับผมตอนนี้ก็ชิวๆแล้วนะฮะรอดแล้วนะ อืมใหญ่โตใหญ่โต ชอบจริงอ่ะโอเคเอาดีๆละ ปั๊บปุ๊บอ่าปั๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บอ่ะไอ้เหี้ยปุ๊บไวไปไอ้สัตว์ <laughs> เอาไว้ไว้ปั๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บน่าเห็นไหมโอ้ ผมไม่พลาดอยู่แล้วอะไรมัน จะว่าไปนี่ก็ ผมว่าผมเกิดมาเพื่อเกมหยุดภาพจริงนะเวลาแบบว่าใครแชร์อะไรที่เกี่ยวกับเกมหยุดภาพในหน้าฟีดนี่ผมกดไม่กี่ทีผมก็ได้นะเออแต่ว่านี่เรามา challenge ตัวเองไงเออแบบว่าขอห้าทีพอนะครับผมเพราะว่าบางอันในห้าทีแม่งเราก็พลาดไงคือ ดวงอะดวงแม่งก็ส่วนหนึ่งเว้ยแต่ว่าจังหวะแม่งก็ส่วนหนึ่งบางอันแม่งต้องพึ่งดวงบางอันแม่งต้องจังหวะทั้งดวงนะฮะมันก็แล้วแต่นะผมนี่แดกน้ำเลยแบบโถ่ชิวจริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นมากี่อันแล้ววะเนี่ย อ่าต่อมาครับเป็นสไปเดอร์แมนอ่าโอเคโอ้โหนี่อลอกชัดเจนเลยนะครับผมอ่าเขาจะมาอย่างงี้ใช่ไหม ปึ๊บแล้วเขาจะจึ๊บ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 อ่าแล้วมันจะตรงทีหนึ่งตรงสองรอบตรงสามรอบโอเคเดี๋ยวนะขอใหม่ขอใหม่ ปึ๊บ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 โอเคไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ปึ๊บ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 อ้าวปึ๊บพลาดเลยกูหนึ่งรอบผ่านไปปึ๊บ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  ปึ๊บอ่าไอ้สัตว์สามรอบผ่านไปเอาใหม่คนนี้กูขอตั้งแต่รอบแรกเลยได้ป่ะ จุดๆปึ๊บเอ๊ สามรอบแล้วไอ้สัตว์มึงชักจะยากแล้วนะมึงชักจะยากแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงปั๊บ ไอ้เหี้ยแล้วกูคิดอะไรอยู่เนี่ยกูไม่กดจังหวะนี้มันยังไม่ สี่รอบนะครับขอรอบท้ายนะโอเคนะปั๊บนั่นไงโอ้มันได้รอบท้ายพอดีแหม เก่งจังเลยเนี่ยลิ้มเก่งจริงๆโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่นี่ผมว่ายากนะฮะคือแม่ง pattern แม่งเดายากมาก อ่านี่โอ้โห ขอยากก็จัดยากให้แล้วกันกูยังไม่เห็นมันจะตรงสักทีเลยนะเอาตรงเลยนะไอ้เหี้ยคือนี่แม่ง มามาลองดูนะ อ๋อเอ้ยเหมือนผมจะเห็นอยู่ แต่ผมไม่ชัวร์ว่าไหนมันคือเข้าไม่เข้าอ่ะปึ๊บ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 ไอ้เหี้ยมันไม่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 มันไอ้เหี้ยไม่งงอ่ะเอามามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ไม่ได้แม่งแม่งยากจริงไอ้เหี้ยอันนี้แม่งยากสัตว์เลยกูแบบยากโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยอ่ะคือกูแพ้ไปแล้วแหละแต่กูขอลองกดเล่นต่อยนิดนึงปึ๊บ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 อ่ะเข้าสักทีเหี้ยผมกูกดไปสิบรอบเลยมั้งหน้า นะก็จบคลิปไปนะครับคลิปนี้ถือว่ารอดตัวนะครับผมเฮ้ยถือว่าเฟี้ยวดีนะครับเฮ้ยผมว่ามันสนุกมากเลยนะไอเกมหยุดภาพเนี่ยนะฮะคือเล่นเท่าไหร่แม่งก็ไม่เบื่อจริงนะครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณเว็บ floobee นะครับผมที่ทำอะไรจริงๆแบบนี้ออกมานะครับผมใครที่อยากลองไปเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับคือมันมีเป็นร้อยเกมครับพูดเลยนะครับผมก็คือว่าชอบการ์ตูนเรื่องไหนชอบหมาชอบแมวตัวไหนกดเข้าไปเล่นดูกันได้นะครับผมคือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเป็นหมาเป็นแมวเป็นการ์ตูนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ถือว่าเล่นเพลินดีนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับถ้าชอบมากๆเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์กันมาเลยนะครับกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับจะได้มีเกมหยุดภาพมาบ่อยๆหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าลิงก์ของเว็บนี้เนี่ยอยู่ด้านใต้เลยนะฮะเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ